สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับมาม่าจากเบสเซอร์วิสนะคะ เป็นที่ทราบกันว่าปัจจุบันก็จะมีผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เป็นจำนวนมากนะคะ วันนี้มาม่าก็เลยร่วมกับทางสมาคมของเรานะคะ มาช่วยการบริจาคทรัพย์ เอ่อ คนละเล็กคนละน้อย แล้วก็มาซื้อของใช้เพื่อให้ไปให้กับครอบครัวที่เขาได้รับความลำบาก ครอบครัวนี้ก็พอดีมีเด็กเล็กพ่อแม่ลูกนะคะ ค่ะ ก็เลยมาซื้อของใช้ต่างๆ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของใช้ต่างๆ เพื่อที่จะนำไปบริจาคให้เขาในวันพรุ่งนี้ค่ะ ไปกันเลยค่ะ อันนี้ซื้อไข่ไก่นะคะ อย่างดี อันนี้ไข่ไก่นะคะ ไก่ไม่ไก่ขาวนะคะ ไม่ใช่ไข่เป็ดนะคะ มีโฟเลตด้วย มีวิตามินเยอะมากเลยค่ะ
อืม ครับผมอันนี้ราคาเท่าไรนะครับผม
อ่าเอาไปสองแพ็ค แพ็คหนึ่งก็ตอนนี้โปรโมชั่นเหลือ หกสิบเจ็ด บาทเอง
อ๋อถูก
เฉลี่ยฟองละ หกบาทเจ็ดสิบตังค์ค่ะ
อ๋อ
นี่กำลังชำระเงินเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ แล้วพรุ่งนี้เราจะนำของพวกนี้ไปให้กับครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะ ที่ซอยกิ่งแก้ว สามสิบสี่ แล้วพรุ่งนี้เราพบกันค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมนะครับพบกับผมนะน้องเบนซ์ เอ พี นะครับผมและก็แม่อี
ค่ะ
นะครับผมก็วันนี้นะครับผมผมได้มีเกียรตินะครับมาสัมภาษณ์อีนะครับแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ Best Service นะครับผมนะครับก็วันนี้นะครับผมเราก็จะมาถามของเอ่อความรู้สึกของอีดีกว่านะครับวันนี้รู้สึกอย่างไรบ้างครับผมได้ทำบุญให้กับเอ่อคนประสบภัยกับเอ่อโควิด
ค่ะ ค่ะ
สิบเก้า ครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณสมาคม แล้วก็โปรดิวเซอร์ยุงนะคะ รวมทั้งนายกโย แล้วก็ เอ่อ น้องบาส เอ็น บี พี นะคะ ที่เป็นสะพานบุญมาบอก อ่า ข่าวนี้ให้หม่าม้าได้มีโอกาสที่จะเสียสละทรัพย์ส่วนตัว เพื่อเป็นการไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ อ่า จากภัยโควิดเนี่ยค่ะ ที่เขาไปทำงานไม่ได้ เสร็จแล้วก็น้องบาสก็มาบอกว่ามีครอบครัวหนึ่ง ซึ่งเขา เอ่อ มีความเดือดร้อน เพราะว่าทางผู้นำของครอบครัวเนี่ยไปทำงานไม่ได้ แล้วครอบครัวนี้เขาจะมีเด็กค่ะ แล้วก็พ่อแม่ลูก
ใช่ครับ
อ่า วันนี้ก็เลยรู้สึกว่าขอบคุณนะคะ ทั้งนายกโย คุณ บาสแล้วก็โปรดิวเซอร์ยุงที่ร่วม มาบอกข่าวอันนี้ทำให้มามาม้ามีโอกาสที่จะได้ร่วมทำบุญ ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะ
อืม
ครอบครัวนี้ค่ะ
ครับวันนี้อ่าอีมีอ่าสิ่งไหนมอบให้กับอ่าผู้ประสบภัยบ้างครับผม
ค่ะก็
ครับ
ก็ทางครอบครัวนี้เขาก็ขาดแคลนพวกนมผงนะคะเพราะว่ามีเด็กเล็กๆตั้งแต่นมไฮคิวสูตรหนึ่งเลยก็คือเด็กเล็กมากเลยแล้วก็สูตรสองนะคะแล้วก็มอบข้าวสารนะคะแล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคเล็กๆน้อยๆนะคะให้กับทางครอบครัวนี้ค่ะก็คิดว่าเอ่อ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ปัจจัยของเราเล็กๆน้อยๆนี่น่าจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของครอบครัวนี้ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ
ก็ ต้องขอบพระคุณด้วยนะครับผมนะครับอ่ะวันนี้เป็นวันเกิดอีด้วยใช่ไหมครับผม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ครับผมก็ทางผมน้องเบนซ์ เอ พี Auto Car ก็ขออวยพรให้กับอีนะครับผมขอให้อ่าบุญบารมีนะครับผมให้ส่งเสริมในส่วนของธุรกิจของอีนะครับผมให้เอ่อทองทรัพย์ให้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเลยนะครับผมแล้วก็สิ่งอะไรที่ไม่ดีนะครับผมก็ขอให้กลายเป็นดีแล้วก็ขอให้สุขภาพของอีนะครับผมนะแข็งแรงยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเลยนะครับผมนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะค่ะก็ขอขอบคุณทีมงานของน้องบาส เอ็น บี พี เช่นกันนะคะแล้วก็ขอฝากขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะเพื่อนๆสมาชิกสมาคมของเราแล้วก็ทุกๆคนนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็ขอให้ พ้นจากวิกฤตนี้ไปด้วยกันอย่างรวดเร็วนะคะ
โอเคครับผมครับผม
ค่ะ ขอบคุณ ค่ะ
ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ถนนกิ่งแก้วซอยสามสิบสี่ก็คือเป็นที่ที่ผู้ประสบภัยอยู่เนาะนะครับผมแจ้งเข้ามานะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราก็จะโทรติดต่อเขาอีกนิดนึงแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับผมคุณชิติมาครับ
ครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าตอนนี้ผมที่พักของคุณชุติมาแล้วนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูลงไปหาเดี๋ยวนี้ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะรอสักครู่
ครับ
อันนี้เป็น เอ่อคุณอีนะครับผมเป็นของนำมอบให้คือ เช็ดชู่ครับแล้วก็มีนมครับผงพวกเป็นแมสนะครับ พวกเอ่อน้ำมันน้ำปลาให้ก็จะมีก็น่าจะพออยู่ได้
ต้องขอบคุณทางผู้สนับสนุนทุกคนเลยเนาะความช่วยเหลือ
ครับ
ที่ช่วยเหลือสังคมแบบนี้ตลอด